สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นจีนเช้าบ่ายวันที่เจ็ดธันวาคมหกสี่นะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนเราคำนวณวันที่เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะเราไปดูวันที่หกก่อนนะคะเข้าหรือเปล่านะคะพี่น้อง วันที่หกนะคะ จะให้เด่นรอบเช้าอยู่ที่เจ็ดและหกเนาะพี่น้องบนมาห้า สี่ สามล่างสาม แปดนะคะรอบเช้าไม่เข้านะคะพี่น้องคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกรอบนะคะ รอบบ่ายเนาะพี่น้องเนาะจะให้เด่นเก้าและแปดนะคะเก้ามาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเจ๊ใจจับคู่ให้บ่เข้าเนาะพี่น้องบ่ได้เข้าบ่ได้จับบันเก้าหกเนาะค่ะมันเข้าเก้าหกสองเก้าหกล่างศูนย์เก้านะคะ ค่ะพี่น้องขามาค่ะมาดูของวันที่เจ็ดต่อเลยค่ะ คำนวณรอบเช้าก่อนนะคะพี่น้อง วันที่เจ็ดนะคะเจ๊ก็จะเอาผลการออกรางวัลหกธันวารอบเช้ามาคำนวณนะคะบนและล่างนะคะบนห้า สี่ สามล่างสาม แปดนะคะพี่น้อง ห้าบวกสี่บวกสามบวกสามบวกแปดได้ยี่สิบสามลบหนึ่งเหลือยี่สิบสองลบหนึ่งเหลือยี่สิบเอ็ดนะคะ จับตัวเด่นเหมือนเดิมค่ะ เด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่สองและหนึ่งค่ะของหวยหุ้นจีนนะคะ แล้วแต่มักวัดวาเนาะพี่น้องนะแล้วแต่มักเด้อค่ะเด้อ สองนะคะเจจะจับสองก่อนนะคะพี่น้อง เจมักสองแปดนะคะสองหนึ่ง สองเจ็ด สองห้าสองเก้านะคะ หนึ่งนะคะพี่น้องเจมักหนึ่งสี่ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งเก้านะคะ ค่ะพี่น้องคะมาดูรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายใจก็จะผลการออกรางวัลหกธันวาคมรอบบ่ายมานะคะบนและล่างเนาะค่ะพี่น้อง บน สอง เก้า หกล่างศูนย์ เก้านะคะสองบวกเก้าบวกหกบวกเก้านะคะได้ยี่สิบหกลบหนึ่งเหลือยี่สิบห้าลบหนึ่งเหลือยี่สิบสี่นะคะพี่น้อง จับตัวเด่นสองตัวหลังเหมือนเดิมนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ห้าและสี่ค่ะ จับจับห้านะคะพี่น้องหาคู่ห้านะคะหาความน่าจะเป็นนะคะจะมาห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเก้า แล้วก็ห้าแปดนะคะ สี่ค่ะพี่น้อง จะมักสี่แปดนะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะ พี่น้องมักตัวใดก็เลือกได้ค่ะแล้วแต่มักค่ะพี่น้องค่ะแล้วแต่ชอบนะคะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เจกเสียไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะคะก่อนจบคลิปนะคะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกกำลังใจที่มอบให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ